ผบ.ตร.บังคับใช้ เจ็ด มาตรการเข้มข้น แก้ไขปัญหาคนต่างด้าวลักลอบหลบหนีเข้าเมือง ถูกหลอกลวงหรือประกอบธุรกิจผิดกฎหมายและอาชญากรรมข้ามชาติ ย้ำชัดให้เห็นผลงานภายใน เจ็ด วัน หากพบเจ้าหน้าที่มีเอี่ยวหรือบกพร่องฟันเด็ดขาด พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย คนต่างด้าวตั้งกลุ่มแก๊งกระทำความผิดหรือประกอบธุรกิจผิดกฎหมาย และอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเต็มกำลัง เพื่อขจัดปัญหาสิ่งเหล่านี้ให้หมดไปโดยเร็ว จึงมีหนังสือสั่งการเน้นย้ำให้หน่วยปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้ เจ็ด มาตรการอย่างเข้มงวด ในการป้องกันและแก้ไขปัญหา หนึ่ง มาตรการก่อนคนต่างด้าวเดินทางเข้าประเทศ สอง มาตรการณท่าอากาศยานและด่านตรวจคนเข้าเมืองตามแนวชายแดน สาม มาตรการตั้งจุดตรวจตามเส้นทาง สี่ มาตรการตรวจสอบที่พักพื้นที่ท่องเที่ยวและสกัดกั้นพื้นที่ชายแดน ห้า มาตรการเชิงรุกในการตรวจสอบเส้นทางและจุดพักคอย หก มาตรการเข้มข้นในพื้นที่ชายแดน เจ็ด มาตรการประสานงานให้ความช่วยเหลือและสืบสวนขยายผล จากการเข้มงวดตามมาตรการดังกล่าวทำให้มีผลปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการปฏิเสธคนต่างด้าวที่มีความเสี่ยงเข้าประเทศ ณ ท่าอากาศยานจำนวน สิบ ราย ปฏิเสธการขอเข้าอยู่ต่อในพื้นที่จังหวัดตาก สี่สิบเจ็ด ราย จับกุมและปรับกรณีอยู่โดยการอนุญาตสิ้นสุดหรือว่า overstay ในพื้นที่จังหวัดตาก เก้าสิบสอง ราย แบ่งเป็นชาวจีน สาม ราย อินโดนีเซีย หนึ่ง ราย หลบหนีเข้าเมืองบริเวณริมแม่น้ำเมยเป็นชาวเมียนมา สิบสี่ ราย และบริเวณจุดตรวจร่วมห้วยหินฝน อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หก ราย รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ ราย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอยืนยันว่าประเทศไทยมีมาตรการการรักษาความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวทุกราย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้ขับเคลื่อนมาตรการดังกล่าวอย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมย้ำชัดให้เจ้าหน้าที่ทุกนายจะต้องปฏิบัติงานอย่างจริงจังและเด็ดขาด เห็นผลภายใน เจ็ด วัน หากเจ้าหน้าที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพันรู้เห็นเป็นใจ หรือแม้กระทั่งเพิกเฉยปล่อยปละละเลยไม่ใส่ใจในการทำหน้าที่ จะต้องถูกพิจารณาทางปกครองวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดทุกราย